สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 26 มีนาคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับผมแอดมินก็ให้รูดอยู่ที่ 3 กับ 5 นะครับผม ก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องผิดหวังนะครับผม สำหรับ 3 มา 3 4 นะครับผมในรอบพิเศษ สำหรับ 5 มา 5 4 ในรอบปกตินะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 26 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม มันจะให้อยู่ที่ 2 นะครับผม 2 กับ 5 2 จะมี 2 1 2 3 2 4 2 6 และก็ 2 8สำหรับ 5 นะครับผมมี 5 1 5 2 5 3 5 6 และก็ 5 7สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี 1 1 2 2 4 4 5 5 และก็ 8 8สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 621 523 153 แล้วก็ 857 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ